รถเมล์เล่ายับ ละครที่จ่ายค่าตัวหนุ่มสุรวุฒิไม่ครบคือเรื่องไหน จ่ายปุ๊บ รู้เลย กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหนักหลังดารารุ่นใหญ่หนุ่มสุรวิทย์ออกมาเปิดเผยว่ายังไม่ได้รับค่าตัวหลังถ่ายทำละครเสร็จไปกว่า ห้า ปีแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้รถเมล์คะนึงนิจออกมาเปิดเผย เรื่อง ราวผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่าตัวเองนั้นก็เป็นเคสเดียวกับหนุ่ม โดยรถเมล์เล่าให้ฟังว่าของเมย์เคลียร์แล้วเมย์ไม่ได้รอแต่เป็นเรื่องเดียวกันเคสเดียวกันถ่ายทำนาน ส่วนใหญ่ละครจะแบ่งจ่ายเรื่อยๆอยู่แล้ว ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ พอละครจบเราก็เคลียร์กันไปด้วยความที่บริษัทเคลียร์ให้เมย์นะ แต่สำหรับนักแสดงคนอื่นๆเขาก็รอกันนาน หลายคนก็รู้ว่าคนละส่วนนักแสดงมีหน้าที่ไปแสดงละครเรื่องนั้นทำหน้าที่จบแล้วในฐานะที่เป็นผู้จัดหรือทางค่ายเป็นคนถ่ายละคร ต้องบริหารเงินจะขาดทุนอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าตัว เพราะนักแสดงมีภาระหน้าที่จะต้องรับผิดชอบ เราเข้าใจเหตุผลของทุกฝ่ายแต่มันนานจริงๆ เหมือนเขามีปัญหาแต่เราเป็นพ่อพระ แม่พระเราก็ไม่ได้มาหาเศรษฐี เราก็บอกพยายามหาเงินพยายามหาทุกวิธีทาง เอาเงินมาจ่ายนักแสดง มันก็เลยเหมือนเป็นไส้เลื่อนเลื่อนมาอยู่เรื่อยเลื่อนมาห้าปีคือ รวมถ่าย ถามว่าเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องล่าสุดที่รถเมล์เล่นและถ่ายทำและเพิ่งออนแอร์จบไปไม่ใช่แม่เบี้ยเพราะพี่เอจ่ายให้หมดแล้ว